ชีวิตเมียฝรั่งแตกต่างนะคะ หลายปัญหาหลายแนวทาง หลายประสบการณ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาคุยกันต่อเนาะง่ายๆเลยนะคะ จากได้ คุกคีพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆในหลายปัญหาหลายๆประสบการณ์ ผลสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่าทุกคนสู้และดิ้นรนอยู่ที่เนี่ย เพื่อคนที่เรารักก็คือครอบครัว หัวใจสำคัญเลยก็คือพ่อแม่นะเนาะอันนี้เป็นจุดที่ ทำไมนะคะถึงจะเหนื่อยแค่ไหนเนาะอย่างเราได้พูดคุยกับพี่ดาเมื่อวานเนี่ยแต่กลับกลายเป็นความสุขและความภูมิใจที่ได้สร้างนะคะได้ทำให้คนที่เรารักมีรอยยิ้มมีพลังเนาะมีกำลังใจ แล้วจริงๆอ่ะงานที่นี่อย่าลืมนะว่าการทำงานเนี่ย มันไม่เหมือนว่าเช้าชามเย็นชามหรือว่าทำไปให้มันหมดเวลานะคะงานคืองานเนาะที่เขาจ่ายเงินให้คุ้มค่า เราก็ทำคุ้มค่าเช่นกันนะคะแต่ทำไมพวกเราไม่คิดว่านั่นลำบาก อันนี้สิยายจ๋าคนหนึ่งละที่ยายจ๋ามีงานทำนะคะเนาะไม่เคยคิดว่าตัวเองลำบากนะสบายกว่าอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำเหตุผล นะน่าจะเป็นเหมือนกันเนาะหนึ่งคือ เราทำงาน แต่ละชั่วโมงเนาะมันเปรียบเทียบกับรายได้ทางเมืองไทยแล้วมันได้มากมาย ถึงแม้ใครจะมองว่างาน เราทำ มันไม่ได้สวยหรูแต่ยายจ๋าภูมิใจเลยนะคะการเป็นอีแจ๋วโรงแรมหรือว่าทุกๆงานมีค่านะคะอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าด้อยเพราะเราด้อยการศึกษานะคะแล้วอย่าเอาคำดูถูกของคน เข้ามานะคะให้หัวใจเราเศร้าอันเนี้ยท่องไว้ในใจของเราเลยนะคะชีวิตเราโชคดีเรามีโอกาสได้มาที่นี่ทำงาน ถึงเหนื่อยแต่เหนื่อยยังมีคุณค่า นะคะเหนื่อยแล้วเห็นผล ที่เราทำนะคะเนาะของที่เนี่ยเพื่อคนที่เรารักแม้กระทั่งพี่น้องถึงจะไม่มากมายในมุมของเรา แต่ถ้าชีวิตเราอยู่เมืองไทย อันนี้นึกถึงคำพี่ดาเมื่อวานเลยนะคะชีวิตเราอยู่เมืองไทยเราทำอะไรได้ ยายจ๋าสมัยก่อนทำงานโรงงานนะคะอยู่นครปฐมมากี่ปี เนาะจากเข้าเช้าถึงกะ3กะต่อก็เคยมีนะคะหาเช้ากินค่ำเป็นหนี้เป็นสินเนาะไม่มีวันหยุด31วันเต็มนะนั่นคือชีวิตแม้กระทั่งทำงานอยู่บนไร่เขาค้อก็เช่นกันเนาะก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตนะคะเนาะเกิดมา เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วกับงาน แต่เรามองว่าเรามาอยู่ที่นี่ถึงได้สามีไม่ร่ำรวย แต่เขาก็เป็นประตู ส่องทางเปิดทางนะคะให้ยายจ๋าได้มาอยู่ที่นี่เป็นคนเบลเยียมและได้ทำงาน ได้รับสวัสดิการนะคะเนาะได้มีเงินเดือนดูแลตัวเองคุ้มครองตัวเองและได้ดูแลพ่อแม่ครอบครัวทางเมืองไทยด้วยตัวเองนะคะและเป็นความภูมิใจที่บอกเลยว่านึกถึง มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะคะเหนื่อยบ้างเนาะท้อบ้างร้องไห้บ้างชีวิตหนีไม่พ้นเพราะความคิดถึงนะคะแต่หลายๆคนก็จะวางแผนชีวิตแตกต่างกันไปอันเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะอย่างยายจ๋านี่หนึ่งครอบครัวยายจ๋าอยู่ที่นี่คือลูก หลานสามีนี่ก็คือครอบครัวของยายจ๋ายายจ๋าก็ต้องวางแผนที่นี่เนาะสมมติเนาะชีวิตถ้ายายจ๋าจากไปยายจ๋ามองว่าลูกสาวเนี่ยคงไม่มีโอกาสหรือว่าคงกลับไปอยู่เมืองไทยไม่ได้เนาะอันนี้คือในมุมมองของยายจ๋านะคะเนาะ แต่มันก็ไม่แน่ในชีวิตถ้าเขาจะเลือกนะแต่สิ่งที่เราอยู่วันเนี้ย วันที่เราทำงานวันที่เรามีความสุขกับครอบครัวนะสุขบ้างทุกข์บ้างหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างแต่นั่นคือครอบครัวนะของยายจ๋าเนาะแล้วก็ ยังได้ดูแลพ่อแม่ทางเมืองไทยนะคะยังได้สร้างสิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน ในแบบของเราอันเนี้ยมันสร้างให้เราภูมิใจมากๆนะคะและสิ่งสำคัญเราโชคดีสุดๆถึงแม้เราจะเกิดจากครอบครัวยากจนยายจ๋ายังมีพี่น้องที่เป็นตัวแทนดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลทางบ้านนะคะไว้รอ เนาะด้วยความเข้าใจแล้วก็ไม่มีคำประชดประชันใดๆเหตุผลเพราะว่าเราวางแผนเราพูดเราคุยเราเคลียร์นะทำสิ่งไหนได้เราทำเราไม่ได้สปอยให้ทุกๆคนอยู่อย่างสบายนะคะโอเคเริ่มต้น ต่อยอดเขาก็ต้องสู้ชีวิตของแต่ละคนไปอันนี้คือการ วางแผนชีวิตของยายจ๋านะคะเนาะ หลายๆคนอาจจะ คนละแนวทางแต่ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่าเราอยู่ที่นี่เราเหนื่อยแต่เหนื่อยอย่างมีคุณค่า ยิ้มให้กับตัวเองซะบ้างนะคะเติมพลังให้กับตัวเองซะบ้างเราคือคนเก่ง แม้ว่าเราอาจจะเจอปัญหาพี่น้อง ไม่รักเราหรือเจอปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองตรงนี้เราต้องหันมาย้อนและหยุดตัวเองนะคะเนาะ ถ้าเราคิดว่าเรารักเขาแล้วเราให้แล้วไร้ประโยชน์เราก็ต้องคำนวณและคิดว่าเราควรทำยังไง จะทำให้ตัวเองมีความสุขและจะทำให้เงินที่เราเหนื่อยมาเนาะให้ไปแล้วมีคุณค่าและให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะเนาะพูดไปมันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันก็ยากอยู่ที่ตัวเราว่าจะปรับยังไงนะคะแต่ถ้าเริ่มต้นวางแผนเนาะปรับให้กับตัวเองแล้วสิ่งดีๆก็จะ ย้อนกลับมาหาเรานะคะแต่ถ้าเราให้แล้วเรามีความสุขทำต่อไป จงเก็บสิ่งนั้น มาเป็นพลังมาเป็นกำลังใจ ให้เรานะคะสู้ต่อไปด้วยหัวใจ มีความสุข เนาะภูมิใจนะคะเพราะอยู่ที่นี่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไม่มีครอบครัวเนี่ยหรือว่าคนที่มีลูกมีเต้าทางเมืองไทยนะคะที่ไม่ได้เอามาเขาโตแล้วมีครอบครัวแล้วอ่ะ เราจะคิดถึงสุดใจเลยแต่ว่าสิ่งที่เราให้เอาเขามาไม่ได้ก็จะตอบแทนด้วยการดูแลเนาะสิ่งที่เราทำได้ แต่จะทำยังไงนะคะให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นอันนี้มันต้องมาเริ่มต้นจากตัวเราชีวิตเราจะมีค่านะคะก็ต่อเมื่อเราเห็นค่าตัวเองเนาะหลายๆคนวิ่งหาคุณค่าจากคำพูดของคนอื่น เนาะแล้วก็หลายๆคนนะคะคิดว่าเงิน สร้างความสุขให้กับตัวเองได้คิดว่าเงินซื้อความรักได้คิดว่าเงินนะคะ ซื้อเพื่อนรักได้อันนี้ยายจ๋าบอกเลยว่าในมุมมองของยายจ๋ามันไม่ใช่ นะคะยิ่งให้มาก ถึงเวลาเราให้ไม่ได้ยิ่งแย่ เห็นได้ชัดเจนนะคะเนาะให้ไปแล้ว ถ้าเราเอ่ยขึ้นมาเป็นเรื่องเงินของเราสร้างศัตรูให้กับเราได้อันนี้คือสิ่งที่เจอนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้รู้ดูนะคะรู้ช่วยเนาะแล้วเราจะมีความสุข แล้วเราจะมีคุณค่าในสายตาของพี่น้องนะคะสิ่งสำคัญเราต้องยึดมั่นถือมั่นเราเป็นเรือใหญ่เราก็ต้องรักตัวเองให้มากวางแผนเพื่อตัวเองก่อนถ้าเราเข้มแข็งเราก็จะดูแลทุกคนได้ตลอดไปนะคะอันนี้เป็นคำที่แม่นะย้ำนะคะ สั่งสอนยายจ๋าเสมอสำหรับกับพี่น้องแม่ยายจ๋าไม่เคยนะคะบอกว่า เธอต้องทำเพื่อคนนั้นคนนี้เธอต้องนั่นต้องนี่นะคะนี่คือเป็นสิ่งที่โชคดีเนาะกับ เพื่อนๆพี่ๆที่หลายๆคนนะคะโดนกดดันมาจากแม่เนาะ อันนี้มันเป็นอะไรที่แสนเศร้าใจและเหนื่อยใจที่สุดเพราะแม่คือหัวใจของลูกคนไทยไก่บ้านนะคะแม่คือเสาหลักของหัวใจเลยเขาเรียกว่ากำลังสำคัญเลยกำลังใจสำคัญเลยของเมียฝรั่ง นะพี่น้องเป็นสายใย หลักหัวใจคือพ่อแม่ แต่ถ้าพ่อแม่นะคะลักเอียงโอนเอียง ไม่เข้าใจในต่างแดนเรื่องนี้เศร้าใจสุดๆเพราะหลังจากที่เราได้พูดได้คุยเพื่อนๆพี่ๆแต่ผลสุดท้ายทุกๆคนก็เลือกที่จะทำนะคะทำเพื่อให้แม่มีความสุข เลือกที่จะให้ แม้กระทั่งตัวเองไม่มีเลยนะคะเพื่อที่จะให้แม่มีความสุขเพราะคนมาอยู่ไกลบอกเลยเจ็บป่วยห่วงใยนะคะก็ยังได้อาศัยพี่น้องที่ดูแลถึงแม้เขาจะไม่ซื่อตรงกับเราก็ตามอันเนี้ยคือสิ่งที่เราได้พูดได้คุยกันหลายๆคนเนาะอันนี้คือหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกคือยังไงอ่ะยายจ๋าอยากเป็นตัวแทนเลยนะคะตัวแทนเพื่อนๆเมียฝรั่งหลายๆคนที่นี่เนาะวอนนะคะวอนแม่ๆเนาะเข้าใจยายจ๋าเข้าใจเลยการรักลูกอยู่กับใครก็รักคนนั้นมากกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ยายจ๋ายังบอกแม่เลยย้ำอีกครั้งนะคะว่าแม่รักยายจ๋า แต่ไม่ห่วงยายจ๋าเนาะ ไม่ห่วงเพราะอะไรเขาเห็นว่าเราเป็นหลักเราช่วยทุกๆคนได้ เราเป็นคนผลักดันทุกๆคนนะเขาถึงไม่ห่วงเนาะเขาก็ห่วงคนใกล้ตัว ลูกๆหลานๆเพราะหนึ่งความผูกพันอย่าลืมว่ายายจ๋าเดินออกมาจากแม่เนี่ยจะเข้า20 ปีแล้วเข้าใจนะ <laughs> เราก็โอเคก็ยังภูมิใจในสิ่งที่เราได้ดูแลคือการใช้จ่ายเนาะชีวิตประจำวันนะคะเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจคือ พ่อแม่เข้าใจพี่น้องเข้าใจในส่วนที่เราสร้างเราทำเราให้ ไม่ได้เอาคำเหล่านี้มาประชดประชันและมาให้เรารู้สึกแย่เราถึงได้มีพลัง และยายจ๋าก็เชื่อเลยว่าทุกๆคนก็อยากได้พลังนี้จากหัวใจพลัง ใจสำคัญนะคะจากพ่อแม่เนาะ วันนี้ได้ข่าวนะคะอย่างน้อง มุ้ยเนาะพ่อไม่สบายนึกถึงใจตัวเองเลยของปีที่แล้วนะคะเนาะปลายปีที่แล้วพ่อยายจ๋าเสียป่วยในช่วงเวลาเข้าโรงพยาบาลยาวมาเป็นช่วงเวลารักษาตอนนี้ก็เนาะความห่วงใยอ่ะพอนึกถึงชีวิตใครหรือว่าพ่อแม่ของใครเจ็บป่วยเนี่ยเราจะย้อนถึงเราทันทีเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคนอยู่ไกลบ้านมันไม่ได้ง่ายที่จะวิ่งกลับไป เราไม่ใช่จะซื้อตั๋วรถเมล์โดดขึ้นรถแล้วกลับบ้านได้ ยิ่งมาเจอไอ้โรคโควิดที่มันเกิดขึ้นมันยิ่งร้ายแรง นะคะ แสนทรมานในหัวใจไม่ว่าข่าว พ่อแม่ของใครเจ็บป่วย เพราะเรารู้ความรู้สึกนั้น สักวันมันต้องเป็นของเรานะคะ นะสักวันมันต้องเป็นของเรา เนาะอยากเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้ทางบ้านเข้าใจ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆในหัวใจของคนไทยไกลบ้านหัวใจสำคัญพ่อแม่พี่น้องเนาะครอบครัวเป็นตัวแทนที่ดูแลนะคะดูแลพ่อแม่ตรงนี้นะคะตรงนี้ที่จะทำให้เรา มีกำลังใจสู้ต่อ ทุกคนรักพ่อแม่นะคะทุกคนรักพี่น้องแต่บางครั้งสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ พี่น้องหรือว่าพ่อแม่นะคะโปรดเข้าใจเนาะให้เข้าใจ ทางเราบ้างนะคะชีวิตถ้าเหลือล้นหรือมีมากมายยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนมอบให้ทั้งตัวและหัวใจนะคะไม่มีแม้แต่บาทเดียวอยู่กับตัวก็ยังไม่เสียใจเท่าไม่มีเงินส่งบ้านให้พ่อแม่ เนาะอันนี้คือสิ่งที่ยายจ๋าพูดคุยและคลุกคลีอยู่นะคะไม่เคยเสียดายกับการที่จะสร้างให้แม่เรามีความสุข ให้ครอบครัวเราเนาะให้พี่น้องมาดูแลพ่อแม่แทนเพราะเราก็ยังรู้สึกว่าตัวเองขาด นะคะขาดตกบกพร่องในหน้าที่ลูก คือนะคะในมุมของยายจ๋าเนาะคือไม่ได้ดูแลยามเจ็บป่วย แล้วชีวิตของยายจ๋าเนี่ยอธิษฐานไว้ตลอดแล้วเคยสัญญากับแม่ไว้นะคะว่า นาทีสุดท้ายหรือว่ายามเจ็บป่วย ยายจ๋า อธิษฐานว่ายายจ๋าจะได้อยู่กับแม่อันนี้เป็นคำที่ยายจ๋าสัญญาตั้งแต่แม่ป่วยตอนที่ยายจ๋ามาอยู่ที่นี่9ปีแรกนะคะเกือบตายเช่นกันและแม่นอนแต่ปีนั้นเป็นปีที่ยายจ๋ากลับบ้านพอดี เนาะแม่นอนอยู่ในโรงพยาบาล แล้วแม่พูดไอ้จ๋า ถ้าแม่ตายมึงคงไม่ได้เห็นหน้าหรอกคำนี้นะคะคำนี้ มันติดอยู่ในหัวใจ ยายจ๋าบอกแม่ไปเลยว่า แม่แม่ยังไม่แก่เลยไม่ตายง่ายหรอกอีกหน่อยลูกสาวทำงานเก็บเงินเก็บทองเก็บไว้ไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็จะสบายไปเรื่อย นะลูกสัญญายายจ๋าสัญญานะคะถ้าถึงนาทีสุดท้ายเวลาป่วยหนักหรือว่าขั้นของชีวิตยายจ๋าจะอยู่ตรงนั้นคิดดูนะเราสัญญาแม้กระทั่งเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำได้ไหม เพราะสิ่งที่ผ่านมานะที่เกิดขึ้นกับพ่อ เราก็ไปไม่ได้ หลายอย่างบางครั้งเราพูด เพื่อที่จะให้ คนที่เรารักมีความสุข เพื่อที่จะเป็นพลังให้กับตัวเองนะคะ นี่แหละคือความเจ็บปวดของคนไกลบ้าน นี่แหละคือความรู้สึกที่ อยากให้ครอบครัวเข้าใจที่สุด ถ้าในเรื่องนี้นะคะ เงินทองถ้ามีบอกเลยว่าทุกคนไม่เคยเสียดาย ที่จะให้พ่อแม่ให้พี่น้อง เนาะ ตัวเองจะทุกข์จะหนักแค่ไหนจะโดนเหยียด หยามแค่ไหนนะคะในประเทศนอกกับการทำงานเราสู้ เราทำ นะคะเพื่อที่จะให้แม่นะคะคือหัวใจเนาะ มีความสุขการที่จะให้แม่เรามีความสุขเราก็ต้องดูแลพี่น้องที่เป็นตัวแทน นะคะที่ดูแลแม่เราอีกที นี่คือสิ่งที่ทุกๆคนเจอนะคะเนาะแต่ยายจ๋าก็อยากบอกทุกๆคนว่าเก็บสิ่งเหล่านี้มาเป็นความภูมิใจมาเป็นพลังให้แก่หัวใจเรา เราคือคนเก่งเราคือคนโชคดีถึงแม้บางอย่างเราจะไม่ได้นะคะแต่ให้ควรคิดเราทำดีที่สุดในหัวใจเรา ถ้าเรานึกถึงแต่สิ่งแย่ๆหรือคำพูดแย่ๆจากคนที่เรารักเราเองจะไม่มีพลัง อย่าลืมนะคะทุกๆท่านเนาะเมียฝรั่งต่างแดนจ๋านะคะยายจ๋าเป็นคนหนึ่งนะคะอย่าลืมนะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรนะคะมือผู้ให้ อยู่เหนือกว่าเสมอแต่เราต้องรู้จักให้ รู้จักสร้างสิ่งที่เราให้ ให้มันมีค่าในหัวใจของคนรับนะคะให้มันมีค่าในหัวใจของเรา เนาะแค่นี้เราก็จะมีความสุขในการวางแผนชีวิตที่จะดูแลเขาต่อไปนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ